พยายามรวบรวมสมาธิจิตให้ดีตอนปล่อยนี่เขาเรียกว่า ส่ง เอาจิตของเราส่งไปเลยเดี๋ยวเทวดาก็จะประคองขึ้นไปสู่อากาศธาตุไปเป่าร้องเป่าประกาศใครมีชื่ออะไรก็เขียนติดๆไปเลย เอามาให้สะเทือนเอาให้มัน วะว่าแบบเฮ้อ แจ้งโลกแจ้งธรรมเหนือทิ้งแจ้งบุญแจ้งบารมี แจ้งเหตุผลขึ้นสู่ทวยเทพอินทร์พรหมยมยักษ์ครุฑนาคนาคาประมวลพระฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอากาศธาตุนางฟ้านางสวรรค์เทพบุตรเทพธิดาผู้ประจำตำแหน่งในชั้นฟ้าตั้งแต่ สวรรค์ชั้นที่ 1ถึงชั้นที่ 6 จาตุมหาราชิกา ยามานิมรดีปรเดวดีตุสิตาปรมา พระราชตวาโกสปเตกตวาโขข้าแต่ทวยเทพเทวดา
ชุดหนึ่งแพงไหม
ได้เวลายังครับให้สัญญาณด้วย
53,000
ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสกำลังเข้า